ฟ้าตัวสีฟ้า
อะไรนะ
ตัวสีฟ้าที่เป็นห่วงยาง
ไอ้ที่เป็นห่วงยางเหรอหรืออียอ
ใช่ ห่วงยาง
ห่วงยาง
ประมาณนี้
อืม ซ้ายหน่อยไหม
โอเค
เออเออ ไม่โดนอียอนะ
อืม อียอตัวนี้
นั่นแหละ
แบบนี้ อาทำไงคะ
ซ้ายหน่อยไหม
เรบะ
ซ้ายหน่อย
ซ้าย
โอ้โห ตกปากทาง ขาหาง ขาหาง หน้าหนึ่งหลังสอง ขาหาง
มันหน้าหนึ่งไม่ได้อะอ๋อได้อยู่มั้ง แบบนี้เหรอ
อืม อาจจะต้องประมาณนี้ไปทางซ้ายหน่อย เผื่อขามันลงโดนหาง
อย่างนี้นะ ว่าโดนป่องจัง ประมาณนี้แล้วกัน
อ๋อ
อ้าว
โดนต่อ อาจจะงัดไหว โอ้โห งัดไม่ไหว
อืม
นี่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 แลก figure แลก figure
เลือก figure ถ้าเกิดถ้า figure ปัสเอาตัวไหน
ในในตู้เนี่ยเหรอ
ใช่
เออ ชื่ออะไรนะ โรงงานช็อกโกแลตอะ
อ๋อจำได้ละวิลลี่วองเออ
เออ วิลลี่วองก้า
แต่อันนี้มันช่างทำหมวกในอลิสไม่ใช่เหรอ
เออเออใช่ใช่ใช่โอ้ จำผิดคน
ได้หนึ่งนะป้า
อันนี้เล็งไว้แบบไหนอ่ะ
ตัวแต่ต้องขาหมุนอะ
น่าจะลูดลง โอ้โห <laughs> ถอยมาไกลเลยนะคะ
โหดมาก
งานลูฟี่นะคะ ซ่อม ซ่อมจากอาทิตย์ที่แล้วอะคะ
ใช่
เอาตัวไหนคะ
ตัวนี้
ตัวนี้เลยนะคะ
ต้องให้ขาหมุนนิดนึงจะเอาคีบตัว
อ๋อ ให้แต่มันเข้าให้ได้เลยค่ะ
ประมาณเนี้ย
ต้องดูก่อนว่ามันเข้าทรงไหนนะคะ ถึงจะได้รู้ว่าลุ้นได้ไหม อ่ะ แม่ แบบ แบบนี้ไหวไหมคะ
ไหวอยู่
ไหวอยู่
ประมาณนี้
แต่มาจะซ้ายอีก
เหรอ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดหมวก
อ๋อประมาณนี้
ยอมให้ขาลงป่องไปขานึงยังดีกว่า ติดหมวกจริง
อ่ะ
ๆ อ่า ล็อกเลย โอ้เย <laughs> ทำตัวไม่ถูกเลยนะ
ได้เฉยทำตัวไม่ถูก
โชว์แม่โชว์แม่แม่มาแล้วเนี่ยซ่อมงานแม่ให้แล้ว
แม่หนูคีบลูฟี่ได้
นี่ลูกซ่อมให้แล้ว ซิตี้นะคะ อันนี้เล็งตัวไหนคะ
ชมพูอ้าวไม่ถึง
ขาถึงไหม ถ้าขามันบิดนิดนึงอาจจะได้อยู่
ลองไหม ประมาณเนี้ย โอ้ให้ถึง
เออ ได้อยู่นะ
โอ้โห
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ลองดูอีกสักเหรียญได้ไหม
เหลือกี่เหรียญอ่ะ
สาม
ก็ได้อยู่นะ รู้จักตำแหน่งกับจำนวนเหรียญน่าจะไหวอยู่
ประมาณนี้
น่าจะขึ้นสักที แกรก
โอ้
อ๋อ อันนี้ขาทิ้งเลยนะคะ
บอกว่าทิ้งอย่างนี้ได้จริงๆ มาข้างบนเป็นไงเหรียญ
ลงได้อีกทีหนึ่ง แต่ดูแล้วน่าจะกระเด็นออกแน่ๆเลย อืม โอ้โห มาจอดป้ายตรงนี้นะ
อีกสักเหรียญ ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็ไม่เล่นต่อ
<laughs> อ่า
ประมาณนี้
ลงอีกทีหนึ่ง
ได้ไหม
ได้อีกทีหนึ่งนะ แล้วแต่หนู แต่ลงได้อีกทีหนึ่ง อ่า โอ้
โอ้โห
อุตส่าห์ได้นะคะ อันนี้คลิปเล่นๆนอกรอบนะคะ ไม่ได้ตั้งใจเล่นแต่
ใช่ได้เฉย
ไม่ได้ตั้งใจ
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจเล่น
ไม่ไม่ได้ตั้งใจมาจะคีบ แต่วันนั้นที่ได้ไปก็คือ
สองตัว
แต่ที่ได้
อันนี้มาซ่อมลูฟี่ให้แม่นะคะ
งงเลยอ่ะ
สองตัว
โชคดีที่วันนี้ลูฟี่นอนชิดป่อง
วันนั้นวันนั้นแม่มือลั่นแล้วก็ทำไม่ได้ วันนี้ลูกก็มาทำ ปิด โปรเจกต์ให้แม่ ก็อาจจะต้องทิปให้ลูกสักห้าร้อย
หนู แม่พอเหอะหยุดเถอะ
โอ้โห
อาจจะต้องเป็นสปอนเซอร์ให้ลูกห้าร้อย
เดี๋ยวหนูว่าพอแค่นี้ดีกว่า
กลืนน้ำลายเลยนะคะวันนี้
หนูว่าจบก่อนดีกว่าวันนี้มันเล่นเล่นเล่น
จบก่อนนะคะ
อ๋อ
เล่นพอแล้วค่ะ
วันนี้มาทำฝันให้แม่เป็นจริง
แค่เล่นเล่นเล่น
อ๋อ
วันนี้บีทจะแจกห้าร้อยนะคะบีทอ๋อแค่
พอแล้ว แค่เล่นเล่นแม่
<laughs> โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ